สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้ง สวัสดีเพื่อนๆ พี่น้องสายหวยทุกๆท่าน คลิปนี้ ก็จะเสริมให้ ก็จะเสริมให้ยังไม่ได้แปลอะไรมากมายเนาะผมจะทำให้เป็นคลิปสั้นๆ ก็แล้วกัน ก็หายไปหลายวันเลย ได้รูปจริงมา ประมาณนี้ อ่า ก็จะมีความชัดเจนขึ้นมา พอสมควร อ่า มีความชัดเจนขึ้นมาพอสมควร จะยังไม่แปลนะ อ่า ผมก็จะยังไม่แปล แต่จะเอาเพิ่มเติมขึ้นมาที่เป็นส่วนเสริม อาจจะมีความชัดเจนมีนั่นแหละ เนาะ ก็ได้รูปมาสอง อ่า สองรูปเนาะ รูปชุดนี้ก็จะทำให้เป็นออกสีมืดหน่อย เพราะจะให้มีความชัดเจน จะได้เห็นอันนี้ อันนี้สว่างหน่อยนึงเนาะ ก็คลิปที่แล้ว อ่า คราวที่แล้วเนาะ บอกว่าตัวเลขตัวใหญ่ๆ อ่า ตัวเลขตัวใหญ่ๆเลย ตัวหนึ่งก็คือเลขเจ็ด ก็เหมือนเดิม ก็ยืนยันเหมือนเดิมเจ็ดแน่นอนตัวนี้เนาะ เพราะว่าเขื่อนขุนด่านก็รับน้ำมาจากเขาใหญ่ อ่า เขาใหญ่ก็ต้องดูที่ตรงเขาแหละ อ่า เนาะ เขานี่ใหญ่ๆเลยนี่ ก็ถูกแล้วเนาะ แล้วในสวน อ่า ในส่วนของมะปรางมะยงชิด ก็นับดูก็มีสิบแปดลูก อ่า สิบแปด สิบแปดลูกก็ตรงนี้น่าจะเป็นในกลุ่มนี้เป็นสองพวงนะ อ่า ลักษณะดูสองแง่งสองพวง อันนี้นี่พวงหนึ่ง แต่รวมๆตรงนี้ก็สิบแปด สิบแปดอะไร สิบแปดอะไรยังไง ก็เดี๋ยวค่อยมาตอนท้ายแล้วกัน อ่ะ ตอนนี้ อ่า ตอนนี้เรามาเริ่มที่เป็นตัวเลขก่อน อ่ะ จากเจ็ดแล้วเจ็ดแล้วจะมีตัวเลขอะไร อ่า จะมีอะไรได้อีก อ่า แล้วเห็นอยู่ อ่า มองตรงนี้เมื่อก่อนตอนแรกเนี่ยเห็นมองตรงนี้เหมือนเจ็ดนะ แต่ตัวนี้ก็เป็นเหมือนเจ็ด แต่เป็นเหมือนอีกเลขอื่นอีก อ่า ตรงนี้ มองตรงนี้ลักษณะเหมือน เหมือน เหมือนสี่ได้ไหม อ่า ตรงนี้เหมือนสี่ได้ไหม ก็อาจจะ อาจจะเนาะ แต่ว่าตรงนี้ ตรงนี้ ดูสังเกตตรงนี้นะ นี่ตรงนี้นะ ตรงนี้นี่คือเลขห้านะ อ่า ตรงห้าดูดูนะ อ่า นี่ตรงนี้นี่ โอเคไหม โอเคไหมมองมองทางมองอย่างนี้นะ นี่มองแนวนอนอย่างนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่ นี่คือเลขห้านะ เห็นไหม เออ โอเคเนาะ อ่าชัดเจนขึ้นมา ชัดเจนขึ้นมาอ่าหนึ่ง อีกหนึ่งตัวเลข อีกหนึ่งตัวเลขนะ เห็นไหมดูรูปนี้นะ ยังไงก็เป็นห้าตรงนี้ก็ยังไงก็เป็นห้าเนาะ อ่าตรงนี้ลักษณะเหมือน มองตรงตรงตรงอย่างเงี้ยก็ลักษณะเหมือนเหมือนเจ็ดแหละแต่แต่ถ้ามองแนวนอนเดียวกันเนี่ย ก็จะเป็น ห้า สี่หรือสี่ห้า ก็ คล้ายๆว่าอ่าก็ประมาณนั้นนี่คือสายตาผมนะตรงเนี้ยนะ อ่าแล้วก็เสริมให้อีก อ่าเสริมให้อีกส่วนหนึ่ง อ่าเสริมให้อีกส่วนหนึ่งเนาะ อ่าพวกเราดู พวกเราดู ตรงหัวมุมตรงข้างบนนี่นะ อ่าตรงข้างมุมตรงข้างบนนี่นะ อ่าเห็นไหมเห็นตัวเลขไหม บอกเลยแล้วกัน หนึ่งลักษณะมันคล้ายนะนี่หนึ่งอ่าหนึ่งหนึ่งนะ อันนี้เก้า นี่เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด พอได้ไหม อ่า โอเคนะ หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด โอเคไหม ไอ้สายตาผมนะอ่าตรงนั้นนะคือสามตัว ก็เสริมให้ เนาะ ตรงนี้ก็จะยังเป็นเลขห้าอยู่มองอย่างนี้ก็เป็นเลขห้านี่เห็นไหมเนี่ย เนี่ยห้า ตรงนี้เป็นสี่ เนาะก็เป็นลักษณะเหลี่ยมอยู่เนาะ สี่สี่ห้า ห้าสี่ เนาะ นะอันนี้ดูเส้นสาย ก็จะเห็นอยู่เนาะ ชัดอยู่ประมาณนี้นะมีสี่ห้า หนึ่งเก้าเจ็ด ใหญ่ๆนี่เจ็ด อ่าแล้วมาปางก็สิบแปด อ่าประมาณสิบแปดลูกแต่สิบแปดอะไรอ่าสิบแปดอะไรประมาณนั้นแต่ผมไม่ได้มองว่าเป็นสิบแปดธรรมดานะผมมองว่าเป็น ร้อยแปดสิบอ่าหนึ่งแปดศูนย์อ่ามีหนึ่งแปดก็จริงแต่เป็นหนึ่งแปดศูนย์ หนึ่งแปดศูนย์อ่าอ่า ดูยังไงดูหางไอ้ตัวนี้อ่าดูหางไอ้ตัวนี้นะ เนี่ยตรงตรงตรงพวงมันเนี่ยก้านพวงมันเนี่ย มันมาจิ้มอยู่ตรงนี้นี่นี่พอดี เพราะ หลายคนก็ไปมองว่าเอ๊ะสูตรสูตรไอ้ตรงเนี้ยมันมีจิ้มเหมือนงวดที่ผ่านๆมาที่ก่อนๆนะใช่ไหมมีนู่นมีนี่ไปจิ้มอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมทุกคนก็พยายามหาจะมาจิ้มไอ้ตรงนี้นะ จิ้มคือจิ้มอะไรเนี่ยจิ้มตรงสันเขื่อนนี่ อ่าสันเขื่อนเห็นไหม เป็นแนวตรงไปเลย ยาวไปเลย อ่า เป็นแนวตรงตรงตรงอะไรอ่ะ อ่ะสิบแปดทำไมต้องเป็นหนึ่งแปดศูนย์ อ่า ทุกคนเคยเรียนคณิตศาสตร์มาเนาะ แนวเส้นตรงเนาะ ถ้าตรงก็ร้อยแปดสิบเนาะร้อยแปดสิบองศาเขาเรียกร้อยแปดสิบองศาเข้าวงกลมอ่ะก็สามร้อยหกสิบอันนี้แนวตรงตรง นี่เพราะว่าตรงเนี้ย มันเป็นครึ่งหนึ่งเป็นเป็นครึ่งวงกลม ครึ่งวงกลมอ่าดูดูลักษณะเส้นนี้นะนี่นี่นี่นะ อ่าอันนี้อันนี้คือเส้นตรงตรงแล้วจะดูลักษณะแนวเส้นนี้นะ ข้างล่างนี้นะ อ่า นี่คือเป็นลักษณะเหมือนครึ่งวงกลมนะ นี่นะ เห็นไหมเห็นลักษณะแนวไหม อ่าก็จะประมาณ ประมาณนั้น แล้วตรงนี้มันมาจิ้มอยู่ตรงกลางใช่ไหมอ่า มาจิ้มบางคนบอกว่าเฮ้ยมันตรงสระอูเหมือนเลขเก้าหรือเปล่าอันนี้ผมผมผมไม่รู้นะแต่ตรงนี้ก็มาจิ้มอยู่ตรงกลางอยู่ในโซนกลางกลางอ่ะกลางกลางกลางของร้อยแปดสิบอ่ะ อ่า ใช่ไหมตรงนี้ก็เป็น ก็เป็นเก้าสิบเนาะ อ่าตรงตรงกลางก็จะเป็น น่าจะเป็น เป็นเก้าสิบครึ่งของเก้าสิบก็สี่สิบห้าเนาะ ใช่ไหมก็ประมาณสี่สิบห้าเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นแหลมๆเนี่ยแหลมๆเห็นไหมเป็นองศาองศามันน่าจะประมาณ สี่สิบห้าองศาแหละตรงตรงแหลมน้ำนะน้ำน้ำในเขื่อนอ่ะ ก็ประมาณนั้น ที่ผมคิดว่านะนี่เพราะว่านี่นะห้าสี่สี่ห้า จริงๆก็ไม่เกี่ยวหรอกเรื่ององศาแต่ว่าจะเกี่ยวไอ้ตรงนี้แหละที่เราเห็นเนี่ยเป็นตัวเลขเนี่ย เนาะ ก็ฝากไว้ เสริมให้ ไม่อยากให้คลิปมันยาวเนาะเดี๋ยว ส่วน โพสต์ในแฟนเพจก็พวกเราเห็นทุกคนไปไล่ดูอยู่หรอกก็มีโพสต์ที่น่าสนใจ โพสต์น่าสนใจแต่ว่าผมจะอาจจะมา พาดูใน คลิปหน้าก็แล้วกันคลิปนี้ฝากเฉพาะ ส่วนที่เป็นส่วนเสริมเป็นตัวเลขส่วนเสริมให้ก็แล้วกัน ส่วนเสริมให้ชัดๆเนาะ อ่ะ สรุปในคลิป รูปจริงอ่ารูปจริงที่เป็นตัวเลขเสริมให้ในสายตาผมนะวันนี้ผมก็ไม่รู้นะ อ่าในสายตาผมเสริมให้ก็คือหนึ่งนี้เป็นห้า สี่หรือสี่ ห้านะ อาจจะมีตัวเลขอื่นๆหรือเปล่าอ่าพวกท่านตาพวกท่านก็พิลองพิจารณาดูหน่อยตรงนี้เป็นห้า สี่หรือสี่ ห้า อ่าตรงนี้เป็น หนึ่ง เก้า เจ็ด นะ เนี่ยเป็นหนึ่ง เก้า เจ็ด นะ หรือที่เห็นเห็นก็เก้า เจ็ดอ่าเก้า เจ็ดนี้ก็ ชัดพอสมควร ใหญ่ๆก็คือเจ็ดนะ ประมาณนี้ อ่าก็ประมาณนี้ ชัดๆประมาณนี้โอเค อ่าหวังว่าทุกคนจะ โชคดี ในงวดนี้ คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ